สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ กลุ่มพวกเราจะมานำเสนองานสอบปฏิบัติการประยุกต์ใช้เซ็นเซอร์ตรวจจับวัตถุค่ะ IR Infrared Obstacle Avoidance Sensor Module นะคะ เซ็นเซอร์ตรวจจับวัตถุในงาน IoT ค่ะ เป็นตัว Magic Switch ค่ะ จะเป็นยังไงงั้นเดี๋ยวเราไปรับชมเนื้อหาแล้วก็ผู้จัดทำเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวศุภัคชญา ทองสาค่ะ ปวส.2/11 เลขที่ 1 ค่ะ
ผมชัยวัฒน์ ทองแจ้ง เลขที่ 2 ห้อง2/11ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Nanthakan Khonthon ค่ะ เลขที่ 3 ปส.2/11 ค่ะ
สวัสดีครับผมนายจิรกิตติ์ กิ่งจันมลอยู่ปวส.2/11 เลขที่ 4
สวัสดีครับ ผมนายกิตตินันท์ ชุ่มวงค์นะครับ ปวส.2/11 เลขที่ 5 ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาววชิราภรณ์ ทาโคตรนะคะ อยู่ปวส.2/11 เลขที่ 6 ค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายธนัญชัย บูชาพันธ์ ปวส.2/11 เลขที่ 8
เซ็นเซอร์ตรวจจับวัตถุ IR Infrared IR Infrared Obstacle Avoidance Sensor Module มีตัวตรวจจับ ตัวรับ และตัวส่งอินฟราเรดในตัวสัญญาณสีขาวอินฟราเรดจะส่งสัญญาณออกมาและเมื่อมีวัตถุมาบังคลื่นสัญญาณอินฟราเรดที่ถูกส่งออกมาสะท้อนกลับไปเข้าตัวรับสัญญาณสีดำสามารถนำมาใช้ตรวจจับวัตถุที่อยู่ตรงหน้าได้และสามารถปรับความไวระยะการจับตรวจหรือใกล้ไกลได้ ภายในตัวเซ็นเซอร์มีแบบนี้จะมีตัวส่ง Emitter และตัวรับ Receiver ติดตั้งภายในตัวเดียวกัน ทำให้ไม่จำเป็นต้องเดินสายไฟทั้งสองฝั่งเหมือนแบบ Oppo Mode ทำให้การติดตั้งการใช้งานง่ายกว่า แต่อย่างไรก็ตามจำเป็นต้องติดตั้งไว้ในแผ่นสะท้อนหรือ Reflector ไว้ตรงข้ามกับตัวเซ็นเซอร์เอง โดยโฟโต้เซ็นเซอร์แบบที่ใช้แผ่นสะท้อนแบบนี้เหมาะสมสำหรับชิ้นงานที่มีลักษณะทึบแสงไม่มันวาว เนื่องจากอาจทำให้ตัวเซ็นเซอร์เข้าใจผิดว่าเป็นตัวแผ่นสะท้อนและทำให้งานผิดพลาดได้
เซ็นเซอร์แบบนี้จะมีช่วงในการทำงานหรือระยะในการตรวจจับจะได้ใกล้กว่าแบบ Offset Mode ซึ่งในสภาวะการทำงานปกติ ตัวรับ Receiver จะสามารถรับส่งสัญญาณจากตัวส่ง Emitter ตลอดเวลาเนื่องจากลำแสงจะสะท้อนผ่าน Reflector อยู่ตลอดเวลาจะแสดงค่าเป็นศูนย์ หน้าที่หลักของเซ็นเซอร์ชนิดนี้จะคอยตรวจจับวัตถุเคลื่อนที่ตัดผ่านหน้าเซ็นเซอร์เมื่อวัตถุหรือชิ้นงานผ่านเข้ามาที่หน้าเซ็นเซอร์ แล้วจะขวางลำแสงที่ส่งจาก emitter ที่ส่งไปยัง แผ่นสะท้อน จึงทำให้ตัวรับ receiver ไม่สามารถรับลำแสงที่สะท้อนกลับมา ได้จะแสดงค่าเป็น 1 ซึ่งจะทำให้วงจรภายใต้ รู้ได้ว่ามีวัตถุหรือชิ้นงานขวางอยู่ทำให้สถานะของ output ของตัวรับเปลี่ยนแปลงไปโดยเราเรียกลักษณะว่าการทำงานแบบนี้ Dark On หรือ Dark Operate
ค่ะอุปกรณ์ที่ต้องใช้นะคะ ก็จะมี 1 Arduino UNO R3 แถมฟรี สาย USB 2 LED ขนาด 5 มิลลิเมตรสีแดงจำนวน 5 ดวง แล้วก็ 3 บอร์ดทดลอง breadboard 830 point แล้วก็จะมี 4 Resistor ตัวต้านทาน 330 โวลต์ 1 ต่อ 4 วัตต์ Metal Film 1% 5 สายไฟ jumper ผู้ต่อผู้ ยาว 20 เซนติเมตรจำนวน 40 เส้น 6 สายไฟ jumper ผู้ต่อเมีย ยาว 20 เซนติเมตรจำนวน 40 เส้น 7 เซ็นเซอร์ตรวจจับวัตถุสิ่งกีดขวางและเส้นขาวดำแบบอินฟราเรด IR Infrared Obstacle Sensor นะคะ ค่ะวิธีต่ออุปกรณ์นะคะ ก็จะมี Arduino UNO R3 ต่อหลอดไฟ LED ขา 2 ต่อด้วย LED 1 Arduino UNO R3 ต่อด้วยเซ็นเซอร์ตรวจจับวัตถุ IR Infrared แล้วก็ขา 8 ต่อด้วย AO 5V ต่อด้วย VCC แล้วก็สุดท้ายนะคะ GND ต่อด้วย GND ค่ะ
ครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายคำสั่งของโปรแกรมมันก่อนเลยนะครับ เราจะต้องประกาศตัวแปรทั้งหมด 3 ตัวนะครับ ก็คือ 1 LED pin 2 Digital pin 3 valve นะครับ LED pin เราจะต่อไปที่ช่องที่ 2 นะครับ ส่วน Digital pin เราจะต่อไปที่ช่องที่ 8 ครับ ส่วนคำสั่ง valve จะใส่เป็น 0 ไว้ก่อนนะครับ ต่อไปจะเป็นคำสั่ง void setup นะครับ pin mode นะครับ LED pin เราจะตั้งให้เป็น output นะครับ ส่วน Digital Pin เราจะตั้งให้เป็น Input นะครับ ส่วน Serial Begin เราจะตั้งไว้ที่ 9,600 นะครับ ต่อไปจะเป็นคำสั่ง void loop นะครับ val เท่ากับ digital read ในวงเล็บจะเขียนเป็น digital pin นะครับ ก็คือการอ่านค่าสัญญาณดิจิตอลขาที่ 8 นะครับ ที่ต่อกับเซ็นเซอร์ตรวจจับวัตถุ IR infrared นะครับ ต่อไปจะเป็น serial print นะครับ ก็คือพิมพ์ข้อความส่งเข้าคอมพิวเตอร์นะครับ ตามที่เราได้ใส่ไว้ในวงเล็บนะครับ ในวงเล็บเราจะใส่เป็น val เท่ากับนะครับ ต่อไปก็จะเป็น serial print ln นะครับ แล้วก็ในวงเล็บจะเขียนว่า wow ก็คือพิมพ์ค่าตัวแปรของ wow นะครับ ต่อไปจะเป็นคำสั่ง if นะครับ ถ้าค่าที่เราได้เป็น0นะครับ ก็คือเราตรวจเจอวัตถุนะครับ เราจะสั่งให้ไฟ LED ติดขึ้นมานะครับ ต่อไปจะเป็นคำสั่ง Digital Write นะครับ LED pin high นะครับ ก็คือสั่งให้ไฟติดสว่างนะครับ หากตรวจจับเจอวัตถุ ต่อไปก็จะเป็น Digital Write เหมือนกันนะครับ LED pin low ก็คือสั่งให้ไฟ LED นั้นดับลงนะครับ หากไม่เจอวัตถุ ส่วน delay เราจะตั้งไว้ที่ 100 millisecond นะครับ
โปรแกรม Arduino IDE เปิดจอภาพอนุกรมขึ้นมาเพื่อดูค่าเซ็นเซอร์ตรวจจับวัตถุ IR อินฟราเรดส่งให้ Arduino จากโค้ดตัวอย่าง ถ้าเซ็นเซอร์ IR อินฟราเรดตรวจจับวัตถุข้างหน้าได้ จะส่งค่าสัญญาณดิจิตอลลอจิกมา0มาให้ Arduino จะส่งให้หลอดไฟ LED ติดตัวต้านทาน กล่องสีฟ้าสามารถปรับระยะทางการตรวจจับได้
ถ้าไม่เอาวัตถุมาบังหน้าเซ็นเซอร์ IR Infrared จะส่งค่า Logic 1 มาให้ Arduino ตามด้านล่างค่ะ ถ้าเอาวัตถุขวดน้ำมาบังหน้าเซ็นเซอร์ IR Infrared เซ็นเซอร์ IR Infrared นะคะจะส่งค่า Logic 0 มาให้ Arduino และสั่งงานให้หลอดไฟ LED นะคะ ตามรูปด้านล่าง
การนำมาประยุกต์ใช้งานนะคะ ก็จะเป็นชื่อว่าตัว Magic Switch ค่ะ เป็นปุ่มวิเศษค่ะ ก็คือเราจะนำตัวปุ่มตัวนี้นะคะ ไปติดตั้งในห้องน้ำสาธารณะ หรืออาจจะเป็นห้องน้ำในโรงพยาบาลค่ะ เป็นการนำตัวปุ่มที่มีการควบคุมตัวของ IR sensor ค่ะ มาใช้ในการประยุกต์ใช้เกี่ยวกับว่าเราเนี่ยจะได้ไม่ต้องให้ผู้สูงอายุผู้พิการหรือสตรีตั้งครรภ์นะคะ ที่อาจจะแบบเดินลำบากในเวลาเข้าห้องน้ำก็ลดการเกิดอุบัติเหตุในห้องน้ำการลื่นล้มหัวฟาดพื้นอะไรอย่างนี้ค่ะแล้วก็ให้เขาสแกนมือตืดแล้วก็เปิดประตูเลยค่ะ ก็อาจจะเป็นตัวที่ว่าอาจจะช่วยลดการเกิดอุบัติเหตุของผู้สูงอายุผู้พิการแล้วก็สตรีมีครรภ์ค่ะมาถึงตัวการทำงานของ IR sensor นะคะ รูปข้างบนนะคะก็จะเป็นการที่เราเอามือไปแตะตรงตัว IR sensor ที่ติดกับประตูแล้วนะคะระยะเวลาการตรวจจับเนี่ยตัว IR sensor ก็จะส่งคลื่นการตรวจจับวัตถุมาค่ะ ก็จะเป็นคำสั่งให้เราเปิดประตูได้ค่ะ ส่วนรูปข้างล่างนะคะก็จะเป็นระยะการส่งคลื่นของตัว IR sensor ค่ะ ตั้งแต่ 5 เซนติเมตรถึง 40 เซนติเมตรค่ะเผื่อเวลาผู้สูงอายุเนี่ยเขาอาจจะปวดปัสสาวะรีบจนเกินไปนะคะ เขาก็จะได้ไม่ต้องเร่งรีบค่ะ ก็คือสามารถเอามือไปแตะได้เลย แล้วก็ประตูก็จะเปิดค่ะ ก็จะช่วยลดการเกิดอุบัติเหตุได้ด้วยค่ะ
กลุ่มของพวกเรานะคะก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ